มาลูกมา มาตามสัญญา มา มาแตงกวามาลูกมา มาเร็ว มาลูกมา เอ๊บเออหิวใช่ไหมลูก โอเค หนูอยู่หนูต้องระวังหมาด้วยนะ จะระวังหมานะลูก มาแตงกวามาลูกมา มาลูกมา เร็วเข้า ไหนล่ะฟูฟูไปไหนละ เอากินกินกิน กินลูกกิน กวา อ้าวทำไมไม่กินน่ะ หืมทำไมเขาไม่กินล่ะลูก ไหนดูสิ เอาเอาเชื่อฮะทำไมหนูไม่กิน ฟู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 ไปไหนเนาะอ่ะ กินลูกกิน อืม มา มาลูกมา มาดำเกิงมา นี่ ทำไม ไม่กินน่ะ เอา ฟูฟูก็หายไปละ อ่ะเดี๋ยวพ่อเอาอันใหม่มาให้ก็ได้ เนาะ เดี๋ยวอันใหม่นะลูกนะ โอเค เดี๋ยวพ่อเอาอันใหม่มาให้